สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Z Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเป็นเคล็ดลับในการใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung ครับในเรื่องของการลดขนาดรูปภาพครับผมลดไปทำไมฮะมันเป็นอย่างนี้ครับโดยปกติรูปภาพทั่วไปนะครับผมมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแม้ว่าจะถ่ายจากมือถือใหญ่แค่ไหนเรามาดูกันครับอย่างรูปรูปนี้ครับมีขนาดอยู่ที่ 10.45 เมกะไบต์นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 3,000 คูณ 4,000 พิกเซลครับผมมีขนาดอยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลครับผมก็คือเอาไอ้ 3,000 เนี่ยมาคูณ 4,000 นั่นเองครับแต่ทีนี้หากว่ารูปมันใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีมันไม่สามารถจะส่งได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการไปส่งใน เว็บบางเว็บต่างๆนะครับหรือว่าการเอาไปทำใช้งานในเว็บหรือว่าการไปทำรูปปกหรือว่าการโพสต์ลงในเว็บบอร์ดต่างๆนะครับเขาต้องการให้เราลดขนาดรูปนะครับพวกเราก็ต้องไปหาแอปพลิเคชันมาทำการลบใช่ไหมแต่ทีนี้หากใครใช้ Samsung ก็ไม่ยากครับมาแตะที่เครื่องหมายรูปปากกาตรงนี้เลยครับแตะโชว์เข้าไปฮะจากนั้นครับเรามาเลือกที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับผมมุมขวาด้านล่างตรงนี้ฮะแตะเข้าไปครับและเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือการปรับขนาดตรงนี้ครับผมปรับขนาดอะไรยังไงดูซิมันจะเป็นแบบนี้ครับให้เราเลือกเลยหากเราต้องการเอาไปประกอบในเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมหรือเอาไปโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆเนี่ยเราก็ใช้รูปขนาดอยู่ที่ประมาณ 20% หรือประมาณ 600 คูณ 800 พิกเซลก็ได้ครับ 8 2 8 5 40 8 6 48 ครับก็ประมาณ 840,000 ครับผมก็เหลือเฟือเลยละครับสำหรับการใช้งานครับผมยังมีความคมชัดมากเพียงพอครับผมวิธีการจะใช้เราก็แค่แตะเลือกไปและสุดท้ายก็มาแตะที่คำว่าเรียบร้อยครับแล้วก็อย่าลืมแตะคำว่าบันทึกด้วยนะครับผมแล้วเราลองมาดูซิว่ารูปเราเป็นขนาดไหนบ้างแล้วนะครับเราก็พบว่าเฮ้ยรูปเราอะเหลืออยู่แค่ขนาด 600 คูณ 800 พิกเซลเองนะครับก็สามารถจะนำไปโพสต์ที่ต่างๆได้เอาไปใส่เว็บไซต์เราก็ได้ครับทำให้การดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ของเราเร็วขึ้นครับแล้วทีนี้หากว่าต้องการกลับให้เป็นเหมือนเดิมล่ะต้องการแก้ไขทำยังไงก็กลับไปทำแบบนี้ละครับแตะเข้าไปที่เครื่องหมายปากกาครับผมกลับมาที่นี่แล้วก็เลือกมาคำว่าเปลี่ยนกลับตรงนี้เลยครับโชะเข้าไปเปลี่ยนกลับแล้วก็ยืนยันการเปลี่ยนกลับเป็นต้นฉบับครับจากนั้นกดบันทึกที่มุมขวาด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับรูปของเราที่ทำการย่อเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะกลับมาเป็นไฟล์รูปขนาดใหญ่ที่ 10.5 เมกะไบต์ 3,000 คูณ 4,000 และมีขนาดที่ 12 ล้านเมกะพิกเซล 12 ล้านพิกเซลนั่นเองครับผมวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผมชอบถ่ายชอบใจอะไรอยากให้ทำอะไรก็แนะนำติชมกันมาครับแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะลืมบอกไปว่ารูปนี้ใช้มือถือถ่ายนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ